เออแม่เขาเลย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงโอเคพร้อมครับ
ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินและ กลุ่มรวมใจรักชาติ มายื่นคำร้องต่อท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่ องค์การ ได้มายื่นคำร้องต่อท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับ ให้ตรวจสอบโครงการปรับปรุงนะครับCCTV ในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้งบประมาณ 960 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งโครงการนี้ทางองค์การได้พยายามติดตามตรวจสอบ การดำเนินงานมาโดยตลอดตั้งแต่การเขียน TOR นะครับมีข้อพิรุธเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราจับประเด็นได้ มากกว่า 21 ประเด็นในข้อพิรุธนะครับเรื่องนี้เราแจ้งให้กับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็นแม่งานเนี่ย ได้รับรู้รับทราบเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข TOR นะฮะเพื่อให้เกิดความเป็นกลางและให้เกิดประสิทธิภาพ ในการวางจุดต่างๆของกล้อง CCTV ที่ต้องมีการปรับปรุงใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจาก CCTV ในของเก่าของเดิมเนี่ย มันโลเทคไปแล้วมันไม่สามารถที่จะรองรับสถานการณ์ที่รวดเร็วได้ นะครับงั้นกล้อง CCTV ชุดใหม่เนี่ยมันสามารถจับทะเบียนรถจะรู้ได้เลยว่าทะเบียนรถคันนี้ใครเป็นผู้ครอบครองนะฮะมีการลักมาหรือไม่โจรกรรมมาหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่า ปรากฏว่าใน TOR เนี่ย มันก็ไปล็อกสเปคกันเพื่อให้ นะครับ ไอ้จุดที่วางเนี่ย save ค่าใช้จ่ายนะฮะไม่กระจาย ตามแผนงานที่กระทรวงมหาดไทยเคยไปว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาให้มาประเมินผล ให้มาออกแบบดีไซน์แต่เวลาทำ TOR กับเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ